มันไม่ได้สำคัญ มันไม่ได้เงินหายซะหน่อย
โอเคครับ นะเดี๋ยวเรากลับเข้ามาวิชาการงานอีกรอบนะครับหลังจากหลุดไปเมื่อกี้
อ้าวแล้วถ้าเงิน1 ล้านบาทแม่หาย
มี ครูจะบอกว่าการเรียนออนไลน์เนี่ยมันเป็นธรรมดานะครับที่มันจะมีหลุดมีอะไรไปเป็นปกตินะครับ เดี๋ยวให้ดูใบงานวิชาการงานอีกรอบนะครับเผื่อใครที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้ทำนะครับจะได้เอาไปทำอันนี้นักเรียนทำลงในสมุดก็ได้นะครับ ทำลงในสมุดก็ได้นะหรือว่าจะทำ
ปีนก็ได้ใช่ไหม
มี ปริ้นออกมาแล้วก็ทำก็ได้นะครับ ก็คือถ้าทำในสมุดเนี่ยนักเรียนก็วาดรูปการแต่งกายนักเรียนยกตัวอย่างมาเลย นะการแต่งกายอะไรก็ได้ที่ครูอธิบายไปตอน ก่อนที่ไฟจะดับไปนะ แล้วก็บอกว่าชุดนี้คือชุดอะไร ข้อหนึ่งนะข้อสองก็
มันเชื่อว่า
นักเรียนสวมชุดนี้ในสภาพอากาศอย่างไร อันนี้เธอก็
ไป
เขียนมาหรือว่าจะทำเครื่องหมายถูกติ๊กมาก็ได้นะครับ แล้วก็ข้อสามนักเรียนสวมชุดนี้ในโอกาสใด นะ นักเรียนเลือกมาแล้วก็วาดได้เลยแต่ส่วนมากครูคิดว่าน่าจะทำกันเกือบหมดแล้ว นะครับ
หนูยังไม่ได้ทำเลย
ใครไม่ได้ทำเนี่ย ไม่ทำก็ยังทำทันนะครับวันนี้ทำได้ทั้งวันนะ ถ้ายังไม่ได้ทำนะ
ชุดไปเที่ยว ได้ง่าย
ชุด ใส่สำหรับหน้าร้อนแล้วกันนะครับ
นักเรียน นักเรียนเลือกชุดอะไรก็ได้นะครับชุดอะไรก็ได้นะ
เดี๋ยววันที่ก่อน
แล้วเราขอถามว่านักเรียนใส่ชุดนี้อากาศอะไร ร้อน เที่ยวเนี่ย
ครูขาวาดและต้องระบายสีไหมคะ
ก็ถ้าดูอยู่บ้านแล้วมีเวลาเหลือพอหนูก็ระบายก็ได้ครับ ครับแต่ถ้ายุ่งหรือไม่มีเวลาก็ไม่ต้องระบายก็ได้ครับ
เรายุ่ง
ครับ
แล้วใช่ไหม
ไม่รู้ที่พวก
แต่
เขาเขียนเส้นเวลาแบบไหน
อ่านให้ดูหน่อย
บอกให้เขียนขึ้นลงสลับกัน
งั้นหนูยุ่งก็ได้
ถ้ายุ่งนะยุ่งถ้ามีสีก็ระบายก็ได้ครับถ้าอยู่บ้านว่างๆอะนะ
ไม่มีสี่ครู
ตอบแบบไม่ต้องคิด
ใครยังไม่เสร็จมั้งเนี่ยมีใครทำไม่ได้ไหมกันบ้านครูเป็นห่วงจังเลยกลัวจะทำวิชาการงานไม่ได้
ง่ายมาก
มีไหม
ตอนนี้คือโรงหาสัตว์
แล้วก็อันนี้
ครับวิชาการงานก็พยายามจะไม่สั่งงานให้เยอะนะครับกลัวว่านักเรียนจะเครียดกันอยู่ที่บ้านช่วงนี้ นะ
โอ้ เครียดเหรอ
ครูครับปกติก็เครียดอยู่แล้วครับ
เครียดกับโควิดแค่ไหนละครู
อ๋อ
เครียดกับเกมค่ะหนูเครียด
ใช่ค่ะ
กับเกมมากๆค่ะ
ใครบอกเครียดกับเกมเนี่ยใครบอกเครียดกับเกม
การเติม Robux โอ้เครียดกับผู้นำประเทศ
อ๋อ โอเคเป็นอันว่าวิชาการงานเดี๋ยวครูฉายให้ดูแค่นี้เนาะ
กินมันเกินไปป่ะมันบอกว่า
โอเคนะครับ น่าจะทำได้กันหมดนะ
โทษโทษโทษ
มีใครทำไม่ได้มั้งเนี่ยยกมือเลยนะเดี๋ยวครูเข้าไปสอนให้ส่วนตัวเลย
ได้กันนะ
ใครทำไม่ได้ยกมือเลยใบงานของครู น้ำอุ่นทำได้ไหมน้ำอุ่น
เอิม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 
น้ำอุ่น
ทำได้ ค่ะ
โฟกัส
ทำได้นะคะ
โฟกัสดูทีวีอยู่เนี่ย
ค่ะทำได้ค่ะ
ได้นะ โอเค
ได้ค่ะ
เดี๋ยวหลังจากวิชาการงานเนี่ยหลังจากนี้ไปเดี๋ยวจะมีวิชาวิทยาการคำนวณแต่ครูจะเฉลยอย่างเดียวอันนั้นนะเฉลยที่ครูให้นักเรียนทำแบบทดสอบหน้า18
ไม่ยอมผม
19ไปนะครับ
ครูบ้านหนูเขาฉีดยาอะไรไม่รู้ว่าหนูอาจจะไม่ได้เรียนค่ะ
เอาไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร
ฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อ
ด้วยแว่นไม่ยอมบอก
เฟสธนิดา มีอะไรจะถามไหมลูกมีอะไรจะถาม
เข้าใจค่ะเราก็ไม่ต้องเรียนเพราะว่า เราก็ไปหาที่ก่อนดีกว่า นั่นแหละ
เงินไม่ยอมออกจากหน้า
ตัวแค่
โอเคนะครับเดี๋ยวครูหยุด วิชาการงานไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวต่อไปไปดูวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ
ดูไม่ได้เอามา
ด้วย การคำนวณด้วย
โยเรียนชั่วโมงมันเป็นอะไรที่นานที่สุดในจักรวาลมาเวลเลยอะ
ครูวันนี้ไม่มีวิทยาการคำนวณไม่ใช่เหรอ
คือไม่มีนะครับไม่มีวิชาวิทยาการคำนวณแต่ว่าครูจะเอามาเฉลยทุกวันพฤหัสนะครับ เฉลยใบงานที่ให้ทำไปแล้วนะครับ
วันนี้ไอ้เต้าความรักก็สิ่งที่รักเดียว เต้าจะเป็นคือนี้
แบบทดสอบอะครูแบบทดสอบที่ให้ทำมันนั้น
อะไรก็เป็นดีอย่างเซโรเซ
ก่อนนะครูหนูปวดฉี่
หรือแบบทดสอบ
แป๊บนึงนะหนูขอโยกย้ายของก่อน
แว่นไม่ยอมออกจากหน้าหนูดูดิ
เหมือนกันนั่นแหละ
ออกแล้ว ออกแล้วโอเคเอา
จบแล้ว
เอาว่ามีแต่
น้องบอก
พอแล้ว
วาด
ต้องเป็นรองเท้าบูทนะคะ
กำลังวาดอยู่
จิ๊กซอว์ จิ๊กซอว์โคตรเท่เมื่อกี้
ขวดนี้เนาะ
วันนี้วันที่
15 25
แล้ววิทยาการคำนวณก่อน
ถัง มา คือแม่หมดหมดเลย
ตัวหนังสืออยู่ ไปกินยาก่อนนะ
อ่า โอเค
โดยถูกหมด
เดี๋ยวครูเปิดได้แล้ว
แล้วมันติ๊กถูกเลย
ข้อเนี้ยไม่มั่นใจ
พร้อมยังครับ นักเรียนพร้อมยังครับ
แล้วติ๊กถูกไปอ่ะ
เดี๋ยวเรา ช่วยกันทำไปเลยนะครับ นักเรียนช่วยกันดูแล้วก็เฉลยไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้
เอ๊ะ
ใครเปิด
เร็ว
ไมค์อยู่อะ ใครเปิดไมค์อยู่เดี๋ยวครูหาก่อนนะครับ ปิดไมค์ก่อนนะครับ เพราะว่าเสียงมันจะรบกวนมากเลย
กำลังเร่ง
มาแล้ว
ใครเปิดไมค์
คิวเปิด
ก็ไม่อ่ะ
ใครเปิดไมค์อยู่ครับ ปิดด้วยครับ เปิดเพลงด้วยตอนนี้ นะเดี๋ยวครูกำลังเลื่อนหานะ ใคร ปิดด้วยนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาเฉลยวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ หน้า 18 19 นะครับ ที่ครูให้ทำใน วันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยครับ เดี๋ยวเฉลยไปพร้อมๆกันเลยนะครับ นะครับมาดูข้อแรกก่อนนะครับ ข้อแรก อันนี้ครูเอามาจากในหนังสือ เรียนวิทยาการคำนวณของนักเรียนเลยนะครับ นะข้อหนึ่งเนี่ยเขาถามว่า ข้อใดไม่ใช่ขั้นตอนการลงมือแก้ปัญหาตามแผนที่วางไว้ นะครับ ใน10ข้อที่ครูให้ทดสอบเนี่ยครูก็กลัวว่านักเรียนเนี่ยนะจะทำไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่า บางทีเนี่ยเราไม่ได้มาเจอกัน แล้วก็ในวิชาวิทยาการคำนวณเนี่ยบางอันมันต้องมาใช้ คอมพิวเตอร์ในการลงมือปฏิบัตินะครับครูก็กลัวครูก็ ให้นักเรียนศึกษานะ ดูจากในหนังสือแล้วก็มาตอบนะครับ ทีนี้ถ้านักเรียนทำผิดเนี่ยไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเฉลยไว้พร้อมกันได้เลยนะครับ เขาบอกว่าข้อใดไม่ใช่ขั้นตอนการลงมือแก้ปัญหาตามแผนที่วางไว้ นะฮะ กอไก่นะครับ ดาวอ่านหนังสือเพิ่มเติม ขอไข่ ดาวสอบตกวิชาสังคมศึกษา ขอควายดาวทบทวนบทเรียนกับเพื่อนๆงองูดาวตั้งใจเรียนในชั้นเรียนมากขึ้น เดี๋ยวข้อนี้ครูจะหาตัวแทนตอบสักหนึ่งคนดีกว่าครับ
มีคนโทรมา
ดูซิว่าใครจะ เข้ามาตอบ ใครจะตอบเปิดไมค์ตอบได้เลยครับ
เลือกเลย
ตอบตามที่หนูตอบนะครับว่าถูกไหม
ขอไข่ครับ
ข้อขอไข่ค่ะขอไข่ค่ะ
ผิด ขอไข่นะครับ
ขอไข่ค่ะ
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 โอ้เสียงกล้องโทรศัพท์ดังฟังไม่รู้เรื่องเลยว่ะ
ขอไข่ค่ะ
ขอไข่นะครับมาดูกันว่าถูกไหมนะครับหลายคนตอบขอไข่ก็คือ ดาวสอบตกวิชาสังคมศึกษาใช่ไหมครับมาดูว่าถูกไหม นะ ถูกไหมครับ
ถูกครับ
ถูกไหม โอเคข้อนี้ถ้าใครถูกนะครับให้1คะแนนเลยให้ตัวเองเลยครับ
ให้1 คะแนนทุกข้อนะครูหนูขีด1รอแล้วเนี่ย
เดี๋ยวรอดูก่อนครับว่า10ข้อจะถูกกี่ข้ออันนี้ ข้อหนึ่งนี่ตอบขอไข่นะครับดาวสอบตกวิชาสังคมศึกษา
ถูกครู
ครับ ไปดูข้อสองพร้อมๆกันเลยครับ นะครับ ข้อสองเขาบอกว่าส้มเนี่ยตั้งนาฬิกาปลุกนะครับเพื่อไม่ให้ตื่นสาย นะครับเป็นขั้นตอนใดในการแก้ปัญหา นะ ขอไก่ตรวจสอบผลการแก้ปัญหา ขอไข่ลงมือแก้ปัญหาตามแผนที่วางไว้ ขอควายวางแผนและออกแบบวิธีการแก้ปัญหา งองูพิจารณาและกำหนดรายละเอียดของปัญหา เดี๋ยวครูหาตัวแทนไม่หาตัวแทนก็ได้ครับช่วยกันตอบเลยนะครับว่าข้อนี้ตอบข้ออะไรครับ
ขอไข่
แก้ปัญหา
ขอไข่ค่ะ
ขอไข่ขอไข่ขอไข่
ขอไข่ค่ะขอไข่ค่ะ
โอเค
ไม่ให้ตื่นสายก็เป็นการ
นะครับ
กินไข่กินไข่
มาดูว่าตอบขอไข่นี่ถูกไหม
อ๋อลงมือสิเพราะว่าตั้ง
โอเคนะครับข้อที่ถูกก็คือข้อขอไข่นะครับ
ปลุกไว้ลงมือแก้
ลงมือแก้ปัญหาตามแผนที่วางไว้ นะครับ
คือลงเพราะว่าตั้งนาฬิกาปลุกไว้
ข้อที่ถูกขอไข่
ทันไหมครับเดี๋ยวครูไปข้อ3เลยนะ ไปข้อ3เลยนะ
ไข่
ต้องรับ
เย่
มาดูข้อ3นะครับวันนี้ฝนตกนะครับกิ่งจึงกางร่มไปโรงเรียน เป็นขั้นตอนใดในการแก้ปัญหา ขอไก่พิจารณาและกำหนดรายละเอียดของปัญหา ขอไข่วางแผนและออกแบบวิธีการแก้ปัญหา ขอควายลงมือแก้ปัญหาตามแผนที่วางไว้ งองูตรวจสอบรูปแบบของปัญหา
ควายไหม
เดี๋ยวข้อ
ควาย ควายครับ
ควายค่ะ
ควาย ควาย ควาย
คอควายค่ะ
ควาย
ข้อที่ถูกคือ
คอควาย
ข้อคอควายนะครับแก้ปัญหาตามแผนที่วางไว้ นะ
สามข้อ
มีใครถูก3ข้อไหมเนี่ย
หนู
โอ้เก่งมากเลย นะครับ ใครที่ผิดนะครับใครที่ผิดก็หนูสามารถ นะครับวงข้อที่ถูกไว้ได้นะ วงข้อที่ถูกไว้ได้นะ
ครูไม่รู้
ต่อไปข้อ4นะครับ ข้อ4นะ การแบ่งปัญหาออกเป็นประเด็นย่อยๆเป็นขั้นตอนใดในการแก้ปัญหาโดยใช้แนวคิดเชิงคำนวณข้อนี้จะยากหน่อยนะครับ
สำคัญของปัญหา
ไก่
ข้อขอไข่ค่ะ
ไหนใครตอบข้อกอไก่ยกมือครับ โอ้โห
โอ้ค่ะ
ใครตอบ โอเคนะครับข้อที่ถูกคือข้อ ขอไก่นะครับอันนี้ การแบ่งแยกส่วนของปัญหานะครับ
คุณครูครับคุณครู
ครับ
คุณครู
โอ้ยปวดหัวเนี่ย
เหรอการแบ่ง
คุณต้องพิจารณา
นี่หนูถูก
ที่
คุณครูครับ
ปวดหัว
คุณครูครับ
ครับใครเรียกครูครับพูดได้เลยครับ
ข้อสองตอบอะไรครับผมไม่ได้ฟังครับ
ข้ออะไรครับ
ข้อสอง
ข้อสองตอบขอไข่
ข้อ2ตอบขอไข่นะครับเดี๋ยวครูทวนให้นะเดี๋ยวครูทวนให้
ครูเมื่อกี้หนูใช้โทรศัพท์หนูก็เลยเอา
ตอบอะไรจะเองนะ
ครับต่อไปข้อ5นะครับข้อ5นะ ข้อ5เนี่ยปูได้รับมอบหมายให้ช่วยเรียงหนังสือตามลำดับความสูงนะครับ
เงินก็ถูก
ข้อใดเป็นการหาส่วนสำคัญของปัญหาตามแนวคิดเชิงคำนวณ เนี่ยความสูงนะนักเรียนดูนะความสูง
ความสูงของ
นะข้อที่ถูกก็คือข้อ
ขอไข่ ขอไข่ขอไข่
ขอไข่นะครับนะความสูงของหนังสือ ครับ
2 ขีด 3
ขอไข่ถูกขอ
ต่อไปดูข้อ6ครับ ข้อใดเป็นการใช้สัญลักษณ์แสดงลำดับขั้นตอนในการแก้ปัญหา
เดี๋ยวเมื่อกี้กูแก้กูเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวกูไปจุดนี่นี่เขียนแล้ว
ไปได้
ไหน
ขอไก่ การวาดภาพ
หมายถึงว่า
ขอไข่
ข้อถ้าใคร
การเขียนผังงาน
ดูได้เต็ม
คอควายการเขียนบอกเล่า งองู การเขียนเรียงความ
อีกห้าข้อผิดหมดแน่
การเขียนเรียงการเขียนผังงาน
เดี๋ยวครูสุ่มดีกว่าให้ตอบดีกว่านะเดี๋ยวครูดูหาก่อน้
ได
ไม่เอา ที่มีเสียงคุยแบบนี้
ให้ใครตอบดี
ส่งมาเลยค่ะครูข้อวอค่ะ
ครู
ทำผิดตัวก็บอก
ไม่
เฮ้ย
โอ้อะไรไม่
ครูไม่ตอบลูก
ได้ มีมี่ จำได้แล้ว
ใครดี
ไอ้
ก็มันพิมพ์ได้
EQ อยู่เปล่า EQ 3/6 EQ
อยากมาด่ากูเอง
ครับ ข้อ6ตอบอะไรครับข้อ6
ขอไข่ครับ
มี มี่
ข้อ 6ตอบขอไข่
มี
นะครับถูกต้องครับ
นี่
นะการ
โอ้ขอไข่
ใครเปิดไมค์อยู่ปิดด้วยครับ ไม่ได้ยินเสียงเลย
มีมี่
ใครเปิดไมค์โฟกัส
อย่า
กีตาร์
พูด
โอ้
เป็นเลย
ไม่อยู่ครับ
ไม่รู้ว่าหนูถูกมันแต่มันไม่ทัน
มี มีเออ มีมี เออ อย่าพูดคำ
โอเคต่อไปข้อ7นะครับข้อ7
มีมี่
ข้อ7นะครับการแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาวิธีใดนะครับ
อย่า
ทำให้เห็นภาพขั้นตอนการทำงานที่ชัดเจนที่สุด
เออรู้เขาตอบจากอาจีดาใช่ปะ ข้อ6ตอบอะไรนะคะ
ข้อ6ตอบขอไข่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ต่อไปข้อ7ข้อ7ข้อ7เดี๋ยวให้โฟกัสดีกว่าครับโฟกัส3/7ตอบนะ
จริงปะ
ของน่าจะตาย
อยู่ไหมโฟกัส3/7
อยู่
มินก็ได้
อยู่ค่ะ
ครับ
ก็อยู่ดีกว่า
ข้อ7หนูเต้าตอบข้อไหนครับ
อันนี้ไงต้นตำเนิด
เราตอบ
กอไก่ค่ะ
เวลาจะฟังที่คงที่อะไร
กอไก่ นะครับมาดูว่าถูกไหมนะครับจะดู
โอ้โหถูกชัวร์เลยอ่ะชัวร์มากเลยชัวร์มาก
พี่กี่ตัวข้อไหน
ข้อ7 ครูยังไม่ได้เฉลยแต่หนูจะพิมพ์ว่ามิมี่จำเราได้เปล่า
เลย เท่ากับ นี่
ข้อ 7 ข้อที่
เอจิไง
นี่
ถูกก็คือกอไก่นะครับการวาดภาพ
1 2 3 4 4ได้กี่
ทำไม่ตั้งใจเรียนคุณครูสอนอ่ะ
พิจารณาข้อที่ผิดนะเดี๋ยว
ถูกหมดไหมที่ทำอ่ะ
ต่อไปมาดูข้อ8นะครับ ข้อ8นะ
มีถูกหมดเลยใส่ไม่ได้
เปลี่ยนใหม่ที่เพิ่งถูก
นะครับ มาดูข้อ8นะครับ ใครเปิดไมค์รบกวน ปิดไมค์ก่อนครับ ตอนนี้
เอาเหรอ
ปิดไมค์ก่อนนะครับ
ดูแล้ว
กินเองปิดไม่สิ
ครูคะข้อ7ตอบอะไรคะ
ข้อ7ตอบกอไก่ครับ การวาดภาพ
ขอบคุณค่ะ
ต่อไปข้อ8นะครับ อันนี้เขาบอกว่าต้นต้องใช้การแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาวิธีใด ในการอธิบาย การเลือกซื้อมังคุดนะครับ2 กิโลกรัม ได้รวดเร็ว และสะดวกที่สุดนะครับ ขอไก่ การวาดภาพ ขอไข่การเขียนผังงานนะครับ ขอควายการเขียนบอกเล่า นะครับ งองูการเขียนเรียงความ ข้อนี้ช่วยกันตอบเลยครับช่วยกันตอบเลย
ย้อนข้อ7ให้หน่อยหนูไม่ทัน
ข้อควายครับ
เดี๋ยวครูย้อนให้นะข้อ7นะ
ของไข่ใช่ไหมข้อ7
กอไก่
คอควายควายครับ คอควายครับ
คอควายครับ
คอควายค่ะ
ครับ ข้อ8ข้อที่ถูกก็คือ
คอควาย
คอควายนะครับ การเขียนบอกเล่า
4 5 6 7 8เฮ้ยลืมไปที่8
ต่อไปข้อ9นะครับ ใครไม่ทันเนี่ยเดี๋ยวคงต้องไปดูย้อนหลังคลิปเอานะครับ เพราะว่าครูอัดคลิปไปนักเรียนไปดูย้อนหลังได้นะครับ ดูเฉลยได้
กดโฟกัสน้ำโชค
การเขียนบอกเล่าเหรอ โอเคหนูผิด
ต่อไปข้อ9นะครับ ขั้นตอน หยิบส้มใส่ตะกร้าในการเขียนผังงานนะครับ แสดงลำดับขั้นตอนการซื้อส้ม2 กิโลกรัมเนี่ย ต้องใช้สัญลักษณ์ใด อันนี้นักเรียนไปดูจากในหนังสือแล้วเอามาตอบได้เลยครับ อันนี้ นะครับ
หนังสือว่าไงลูก ใช่คอควายเหรอ ไม่ถูกพี่มาเรียกให้เพื่อนเห็น
แก้ได้ไหมอ่ะ
อ่านตรงไหน
มินว่ามินน่าต้องแก้
อ่านตรงไหนลูก
โอเคข้อนี้เดี๋ยวครูเฉลยให้เลยนะครับข้อที่ถูกเนี่ยก็คือ ในการเขียนผังงานเนี่ย นะครับ ข้อที่ถูกก็คือใช้สัญลักษณ์ข้อนี้
หนูรู้สึกว่า พัดลมไม่โดนหนูเลย
นะครับถูกกันไหมเนะ นะครับข้อนี้ตอบคอควายนะครับ นะครับขั้น
อ้าวก็ถูก
ข้อเก้าตอบ
ตอน
แล้วนี่
กอควายใช่ไหมหนูถูกกอควาย
เขียนคอควายถูกแล้วนี่
ถูก
เข้าใจแล้ว
อันนี้ถูกชัวร์
มั่นใจในตัวเอง
1 2 3 4 5 6 7 8โอ้โห8นี่ก็มีแค่สอง
อยู่บ้านจ้า
อืม
ต่อไปข้อสุดท้ายนะครับข้อที่10ครับ
ข้อเลือก
อันนี้จะยากหน่อยครับ ข้อ10เนี่ยข้อใดเป็นการแก้ปัญหาการเลือกซื้อสินค้าที่ถูกต้อง
7 ไม่เป็นไร
งูครับ
ครับ
ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวครูเฉลยให้เลยนะครับ อันนี้เป็นข้อ งองูนะครับ เป็นการแก้ปัญหาเลือกซื้อสินค้าที่ถูกต้องนะครับการแก้ปัญหาอันดับแรกก็คือเราเลือกสินค้าก่อน แล้วก็ตรวจสอบสินค้า
What the
แล้วก็จ่ายเงินนะครับแล้วก็รับสินค้า เป็นไงครับเฉลยมา10ข้อนักเรียนทันกันไหมครับ
หนูถูกเก้าถูกหมดเลย
ทำไหม
สิบ
ครับ
หนูไม่ทันข้อเก้าค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้ครูดูก่อนนักเรียนเหลือกันกี่คนเนี่ย
ครูคะ
ยังเหลือกัน57คนนะครับ
ครูคะ เยอะอยู่นะครูหนูไม่ทันข้อเก้าค่ะ
ครับ ข้อ9ข้อ9ตอบคอควายครับ คอควายเดี๋ยวครูบอกอย่างนี้เลยนะไม่มีภาพให้ดูนะ
ขอบคุณค่ะ
ใครไม่ทันข้ออะไรมั่งถามมาเลยเดี๋ยวบอกเลยอ่ะ ถ้านักเรียนอยากดู
ทำไมหนูล่องหนได้
ย้อนหลัง อีกทีก็ไปดู
ข้อเจ็ดค่ะ
ในคลิปนะ
เจ็ดครูคะ
ข้อ7ตอบกอไก่ครับ
ผิดผู้เป็นเปล่าครับครู
อะไรนะครับครูไม่ได้ยิน
โอ้ทำไมหนูมองไม่เห็นหน้าหนูเลย โหก็เล่นใส่เอฟเฟกต์สัก
ครูขา
ก้านภู
ครูขา
ก้านภู
ขาโอ้อันนี้มันใครใครก็ไม่รู้
จะถามอะไรลูก
ก็เมื่อกี้ไอ้เนี่ยหมู่บ้านหนูเขาฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์หนูไม่ทันเพราะว่าหนูต้องเก็บของมันเปียกหนูก็เลยต้องไปหาที่ส่ง
อ๋อ หนูไม่ทานข้ออะไรลูกเดี๋ยวครูบอกให้ ก้านภู
หนูไม่ทันตั้งแต่ข้อหนึ่งเลยค่ะเพราะ
เล่นจิ๊กซอว์กับ
โอ้
ว่าเขามาฉีด
ปอง
ไม่ทันตั้งแต่ข้อหนึ่ง
น้ำยา ก็เขามาฉีดน้ำยา
เอางี้ ก้านภูเดี๋ยวหนูไปดูคลิปย้อนหลังนะเดี๋ยวครูจะส่งไปให้
โอเคค่ะ
ครับแล้วหนูไปดูแล้วก็ตอบเฉลยได้นะ
การแค่สองข้อคุณครู
สงสัยเลย
ครับกัดจัง กัดจัง3/1 3/1มีกี่คนเนี่ย เดี๋ยวขอ3/1ชูมือหน่อย3/1อ๋อ3/2 3/2มีไหม3/2โอ้มีนะ เด็กหญิงเอ๋ยพิตาพรนะ
เวลาเรียน
3/3
3 ทับเลย
3/7
3/4มีไหมลูก3/4มีไหม3/5มีไหมลูก3/5 3/6
แล้วใช่แล้ว
3/7โอ้3/7 เนี่ยเยอะเลย
มีครับ
นะมีน้ำอุ่นมีโฟกัส
คุณครูเห็นมือหนูไหมล่ะคือ
มีขนุนเนี่ย
ทางที่
มีหนูด้วยไป
ชื่อเป็นผลไม้เลยขนุนนะ
ครูทำไมตัวหนูมัน
วิน
ใส
มีโบนัสใช่ไหม3/7
เอาสิ
มีหนูด้วยแต่หนูไม่ได้เปลี่ยนชื่อ
นะ อ๋อมีกำลัง
ไป
ทานข้าวอยู่เลยตอนนี้ นะครับ
ครูทำไม
มาดิ
แขนหนูกับตัวหนูมันโปร่งใสอะ
หิวจัดเลยหรือเปล่า
ครูจะบอกว่าอ้าว
เอ้ยยิปซอเล่นฟรีไฟเหรอ
กัดจังแชร์อะไรเด้อ
เด็ก
ครูจะบอกว่าการเรียนเนี่ยเรียน นะครับออนไลน์เนี่ยบางทีมันก็มีปัญหาไฟดับ มีหลุดไป นะครับมีเพื่อนคุย เสียงดังเข้าลำโพงมาเงี้ยนะมันก็เป็นธรรมดาของการเรียนออนไลน์ที่บ้าน
ก็ไปทำอะไร
นะครับ
คุณครูตัวหนูมันโปร่งนะเนี่ยตัวหนู
ถ้านักเรียนไม่ทันเนี่ยนักเรียนสามารถไปดูคลิปย้อนหลัง ดูได้ทุกวิชาเลยนะครับ เดี๋ยวครู ประจำชั้นแต่ละห้องเนี่ยเขาก็จะส่งไป ให้นักเรียนนะครับ ในกลุ่มนะ นักเรียนไปดูย้อนหลังได้เลยนะครับทุกวิชาที่เรียนมานะครับตั้งแต่ วิชาแรกยันวิชาที่3นะครับ
หนูสุดยอดมากเลยหนูตัวโปร่งใส
มีใครจะถามอะไรไหมครับเดี๋ยวครูจะไปแล้วนะมีใครจะถามอะไรไหม เดี๋ยวจะได้ให้ไปพัก
หนูครับ
นะเผื่อใคร
ครูครับหนูครับ
ยังไม่ได้รับประทานอาหารเนี่ยจะได้ไปรับประทานอาหารกันบ้าง
มามีเรียนตอนบ่ายไหมคะ
ครูคะ หนูครับ
ครับ ครับ
ถามว่าถ้าวิทยาการคำนวณเรียนพร้อมกับการงานอ่ะจะเรียนวิชาแยกไหมอ่ะ
เดี๋ยว การงานมันจดน้อยไม่ต้องปริ้นหรอก มันจดนิดเดียวเอง
อ๋อครูมิ้นถามใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับเดี๋ยวจะแยกนะเดี๋ยวจะแยกแต่ตอนนี้เรียนคู่ไปก่อนนะ
ตัวหนูมันใสจริงเลย
พรุ่งนี้ตอนเย็นไหมคะ
เพราะว่ามันไม่มีชั่วโมงให้
พีท
ใช่ไหมครับครู
มีเรียนตอนบ่ายไหมคะ
โอ้ยเดี๋ยว โอ้ยหยุดออกกันดี
คะมีเรียนตอนบ่ายไหมคะ
เครื่องแบบแล้ว
ครูคะ
ครับ
วิชาการงานพิมพ์ออกมาได้ไหมคะ
ได้ครับปริ้นออกมาได้
ครูคะต้องเรียนตอนบ่ายไหมอ่ะ
ตอนบ่ายจะไม่มีมาซูมแล้วนะครับ วิชาครูจะวิชาสุดท้ายตอนบ่ายก็จะนักเรียนจะทำใบงานพอครับ
คุณครูทำไมตัวหนูมันใสแบบนั้น
โอเค
ได้เลยปะบอกได้เลยค่ะ
ครับ เดี๋ยวครูไปแล้วนะครับ รักษาสุขภาพนะครับ ให้ห่างไกล
ตัวใสกิ้งเลยสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ใสกิ้งเลย
โอ้ยปวด
มาแล้ว
ใจ ผมก็มีเรียนเยอะ
แกพูดว่าเครื่องแหละ
ปก